สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็ มาอยู่กับเกมลายเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้เกมเศรษฐีมีอัปเดตลูกเต๋าใหม่แล้วนะครับ ชื่อว่าลูกเต๋า แป๊บนึงนะครับ ชื่อว่าลูกเต๋ามุกนั่นเองนะหรือเรียกว่าไข่มุกก็ได้นะครับ ก็สามารถซื้อได้ในราคา สองร้อยรู้สึกน่าจะสองร้อยแปดสิบเพชรนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดกันนะครับ ว่าอัปเกรดแต่ละขั้นเนี่ย อัปเกรดแต่ละขั้นเนี่ยใช้ราคากี่ทองมั่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกเต๋าเพชรเอ้ยขออภัยครับ ลูกเต๋ามุกนะครับ ราคาสองร้อยแปดสิบเพชรนะครับ อ่า ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันเลยครับ ขั้น เอาละครับ อัปเกรดขั้นที่สองนะครับ เจ็ดพันเหรียญอัพเลยนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงแป๊บนึงนะครับ อ่า ขั้นที่สาม หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยทองนะครับ ขั้นที่สี่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยทองนะครับ ขั้นที่ห้า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยทองนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็อัปเกรดมาได้ครึ่งทางนะครับ ขั้นที่หกนะครับ ค่าอัปเกรด สองหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยทองนะครับ ขั้นที่เจ็ด สามหมื่นเก้าพันทองนะครับ ขั้นที่แปด ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยทองครับ แล้วก็ ขั้นที่เก้าอัปเกรดฟรีนะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายขั้นที่สิบอัปเกรดฟรีครับ อ่า ตอนนี้ผมอัปเกรดตามเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกเต๋ามุกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันนะครับ ว่าลูกเต๋ามุกเสียงเป็นยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้สุดไปเลยครับ นี่นะครับ คือเสียงของลูกเต๋ามุก อ่า นี่ก็เป็นเสียงของ ลูกเต๋ามุกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันนะครับ ความสามารถก็คือเกมโบนัสนะครับ สามสิบห้า point นะครับ การ์ดดวง สามสิบห้า point การควบคุมลูกเต๋า สามสิบห้า point ส่วนลดการซื้อต่อ สามสิบห้า point โบนัสทอง สามสิบ point แล้วก็โบนัสเลขคี่คู่ สอง point นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ เป็นความสามารถของลูกเต๋ามุกนั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจลูกเต๋าใหม่ก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับ ที่ราคา สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ แล้วก็ค่าอัปเกรดก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขั้นที่เก้ากับขั้นที่สิบจะอัพฟรีนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเสีย ทองแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกิจกรรมอื่นกันที่ครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ อ่า รู้สึกว่าน่าจะไม่มีนะครับ อ่า ก็ ก็การรีวิวลูกเต๋าก็จบไปเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ครั้งหน้าก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าก็แล้วกันนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ลองไปซื้อกันได้สำหรับลูกเต๋า มุกนะครับ อ่า วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปเท่านี้แล้วกัน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ